โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Forza Horizon สี่ แล้ว วันนี้ผมจะ quest quest เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็น quest ธงนะ เราเนี่ยจะต้องสกัดพวกที่เอาธงไปใส่ในจุดเนาะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ เราต้องไปแย่งธงจากมันนะห้ามให้มันขับเข้าไปในนี่ได้ นี่ อ้าวเรียบร้อยไม่ทัน เนี่ยห้ามให้มันเอาธงเข้าไปในสีแดงอ่ะ เราต้องสังเกตในแมปดูว่าใครมีธงบ้างอ่ะ อันนี้เป็น quest ที่เราเล่นเพื่อ ผ่านผ่าน quest นะ เดี๋ยวลองไปดักธงอ่ะ ไอตัวเนี้ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปดักไอตัวนี้ก่อน ขวามือฮะ นี่นี่นี่ ที่จริงจะมา live stream สดนะ แต่ว่า เออนั่นว่าเน็ตช้าเนาะ โอ้โห ดักไม่ทันสักคน ต้องไปดักกับต้นทาง ผมจะไปดักกับต้นทางดีกว่า เนี่ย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 ตัวที่ได้ธง ไอ้คันนี้ได้ธง เดี๋ยว ตามตาม โอ้โห ตามไม่ทัน ตามไม่ทันว่ะ ขับมาละ มาตามทางละ มาตรงไหน มาตรงนี้ ดัก ไม่ต้องเล่นให้ชนะก็ได้เล่นแค่ให้ผ่าน ให้จบ ให้จบตาโดยห้ามออก แล้วเมื่อกี้ โอ้โห วิ่งผ่านหน้าไปแล้ว ไม่ทันว่ะ ไปดักไม่ทันเลยสักคนหนึ่ง ไปดักที่ธงดีกว่า โอ้โห แพ้ยับยับครับ แพ้ยับ แล้วเหลือยี่สิบวิด้วย ไม่น่าทันละ อ๋อ ตีลังกา What รถเราช้าหรือเปล่าอ่ะ ดูดิ รถมันเร็วมากเลยอ่ะ นี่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 แย่งแย่งธงแย่งธง ไม่ทัน โอเค เปลี่ยนตาละ เมื่อกี้เราต้องไปแย่งธง ตานี้เราต้องเอาธงไปไว้นะ มันจะแบ่งออกเป็นสองทีมนะ คือทีมแดงกับทีมฟ้า โอ้ มาละ ไปฮะ เอาธง ได้ธงละ ได้ธงมันต้องไปตามจุดอะ เราต้องหลีกเลี่ยงพวกไอ้ตรงข้ามนะห้ามให้เขามาชนเราเด็ดขาดถ้าเรามีธง ชนไม่ทันหรอก ชนไม่ทันหรอก โอ้โหดูมันดักดิ ไม่ทันหรอก โอ้ยอือหือไม่ได้ มันจะพยายามดักเรานะไม่ให้เรา ไม่ให้เราเนี่ยเอาธงมาใส่นะ ถ้าเรา <coughs> เราต้องกลับไปเก็บถ้าเราโดนชนเนี่ยเราต้องกลับไปเก็บธงใหม่ นู่นธงก็อยู่นู่นเลย เรียบร้อยได้ธงละ ครั้งนี้จะอ้อมขวาดีกว่า โอ้โหแล้วมันอยู่กันมีคนตามเรามาหนึ่งคน โอ้ยรถมันเร็วอ่ะ เรียบร้อย รถมันเร็วอ่ะรถเราไม่เร็วเดี๋ยวเราไม่ได้อัพมา มันก็หนีไม่ทันอยู่โอ้ ไม่ได้จูนไม่ได้จูนคันนี้มามันบังคับใช้คันนี้ โอ้โหทีมเราไม่ได้ธงเลย ทีมแดงอะธงยับยับเลยแปดธง อ่ะได้ละ ต่อ ทางขวาไปยากว่ะไปซ้ายดีกว่า เหมือนทีมเขาจะเล่นเป็นอะ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย จะมาดักแล้วคนหนึ่ง เฉียงเฉียงขวาดีกว่า ว่าผมทำได้ปะ ว่าผมได้อยู่ว่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ดักไอ้นี่ดักเฮ้ย เสียวว่ะ เฮ้ยอย่านะ เอาได้อีกธงหนึ่งสวย ถ้าวิ่งกลับไปเอาธงอีกอันหนึ่งก็ไม่ทันแล้วแหละ เหลือสิบวิฮะ สีฟ้าเราได้หกธง โอ้โหแพ้ฮะ จบละ เรียบร้อยทีมแดงชนะนะ เนี่ยดูทีมแดงดิ เอ แปดร้อย สองคันอะ <laughs> ไม่ได้หรอกมันไม่ได้เกี่ยวกันขนาดนั้นนะ ต้องเล่นสามตาเนาะ เมื่อกี้ตาแรก ตาแรกต้องเล่นสามด่านนะด่านแรกมีสามตา ครั้งนี้ครั้งนี้ได้เล่นอะไรวะ ครั้งนี้คุ้นๆวะ อ๋อครั้งนี้ไล่ไล่ชิงมงกุฎ ใครใครที่ได้มงกุฎก็ต้องขับหนีไปเรื่อยนะ ทำไมเป็นเป็นรูปเราเปิดไมค์ปิดไมค์ยังไงวะคนอื่นเขาได้ยินเราพูดไปเนี่ย <laughs> งงเลย โอเคมี มีทีมเราได้มงกุฎสองคน เอา นู่นนะเราต้องไปไล่จับคนที่มีมงกุฎนะ ถ้าเราขับไปชนเนี่ยเราเราก็จะได้มงกุฎมาที่เรา ใครที่ถือมงกุฎได้นานที่สุดก็จะชนะเนาะ แต่นี่นะผมมาจับคิงก่อนเนี่ย ดูนะเพื่อนเราได้มาแล้ว โอ้โหถนนลื่น นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มี นี่ไอ้ไอ้ข้างหน้านี่มีฮะต้องไล่จับ สวยเพื่อนได้ละ มีคนไล่ตามไปเอาอ่ะโอ้โหได้ครับ ผมจะไล่มันกลับอีกทีนึง เอ้ยเรียบร้อย ได้ละ แล้วเขาขับหนีฮะ ได้แล้วก็หนี ไม่มีทางไม่ชน ไม่ชน เพื่อนเพื่อนบล็อกนะเออสวย บล็อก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  เอ้ยวืด โอ้โหโดนจริง โอ้เราถือได้แค่สามนาทีเองอ่ะทีมเรา ดูทีมเขาดิ ยิ่งถือเยอะเวลาก็นับเร็วด้วย ทีมเขาถือสี่คนเลย สวยเพื่อนสวย โหมึนหัวไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย มึนหัวไปหมด ชิงชิงมาแล้วชิงมาแล้ว หนีหนี เรียบร้อยทีมเราได้ละ อุ้ย ไม่เห็น แย่งมาไปแย่งกลับอะ แย่งมาแย่งกลับ โอ้ เอ เอ็ม จี แรงว่ะ เนี่ยมันได้กลับอีกแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่ชนไอ้นี่ชน อือหือเบรกไม่ทัน ไปไหนแล้ววะ นี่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  อือหือมึงเดี๋ยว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  มันต้องมีพลาดบ้างแหละ กันเพื่อนก่อนนะ บล็อกบล็อกบล็อกให้เพื่อนก่อน โอ้โห ไอ เอ เอ็ม จี คันเนี้ย ไล่ยากว่ะไล่คันนี้ดีกว่า นี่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  เรียบร้อยเพื่อนได้แล้วเดี๋ยวบล็อกให้เพื่อนหน่อย อย่าเสือก <laughs> รถคว่ำชิบหายรถคว่ำ เอา โอ้ เจริญ เนี่ยไล่จับไอ้นี่ดีกว่า โอ้โหสองคันเลยได้จริง โอ้แพ้ ทีมมันก็เก่งเกิน เลสชนะอีกแล้ว รถเรานี่ระดับ ดูค่ารถเลยดิเจ็ดหนึ่งสองอ่ะแบบต่ำอ่ะ อันนี้เป็น quest quest ป้องกันกับไล่จับนะ เหมือนเราจะได้ไล่จับเนาะ เราต้องขับไปชนในพวกสีม่วงไอ้พวกสีม่วงต้องหนีเราฮะ ไอคนที่ถูกชนแล้วมันจะกลายเป็นสีสีส้มใช่ป่ะ มันต้องไล่ชนไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเอาคันนี้ก่อนเลย เอ เอ็ม จี เนี่ย ไล่เวทคือไล่ชนในพวกนี้นะ คันข้างหน้าก็ได้ รถเราช้ากว่าเขาอ่ะเราไม่ได้อัพ วิ่งตามไม่ทันดูดิ โอ้โหแม่งแรงจัดอ่ะ แถมต้องขับชนอีกโคตรยากเลย มาแล้วเพื่อนมาช่วยไล่ละ โอ้มันก็เร็วเกินรถตามไม่ทัน มันจะไล่มันจะไปไหนเอา สุดแมปอะ ติดกลับแล้วติดกลับแล้ว โอ้โหมันออกมาก่อนนะ อืมแล้วรถก็เลี้ยวยากโอ้โห มันก็เลี้ยวยากเกิน จับไม่ได้สักคนนึงเนี่ย ดูดิ โอ้ understeer โคตรๆอ่ะ โคตรหงุดหงิดเลยอ่ะโอ้โหนั่น เรียบร้อยเพื่อนชนได้อีกคัน ไล่ชนไม่ตามไม่ทันจริงๆอ่ะมัน รถมันช้า รถเราไม่ได้อัพมันก็เลยช้ามากเลย ไอ้พวกสีส้มนี่มันต้องทำยังไงไม่รู้นะให้มันอ๋อมันต้องไปแตะพวกเดียวกัน ดูดิเขาไล่ตามกันทันเราไล่ไม่ทันฮะ เนี่ยครับผมขับไล่ตามคือไล่ไม่ทันเลยโอ้โหไม่น่าเลยฮะ โคตรแย่ว่ะเลี้ยวเลี้ยวไม่โอ้โห แย่แย่แย่ โอ้เสียเปรียบโคตรๆอ่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ชะลอไอ้นี่ชะลอเอ้ยแม่งเอ้ยดูเลี้ยวยังไม่ได้เลย เกินไปละทำอย่างเงี้ยเกินไปละ เรียบร้อยเพื่อนได้ ตอนนี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะ ร้อย รู้สึกตานี้เราชนะหรือเปล่า มันต้องมารอดูคะแนนอีกทีนึง ดูคานมัน เอ แปดร้อย ห้าเจ็ดห้า ตอนนี้เราหนีฮะ เราหนี เราหนี หนีไปไหนดีวะ หนีไปขอบแมปดีกว่า รถผมช้านะ ที่จริงตามเพื่อนไว้ก็ดี ถ้าเรา ถ้าเราโดนเราก็ ขับ ขับตามเพื่อนนะ นี่เนี่ยมันมาละ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ เรียบร้อย โอ้โห แพ้เลย โดนหมดทีมนะ แพ้ยับยับ แล้วประเด็นคือเวลามันนับอะไรเนี่ย งง เวลามันนับอะไรเนี่ย <laughs> บั๊กอีกแล้ว โอ้โห โอเคก็จบเรียบร้อยนะสำหรับการแข่ง quest นะ quest ที่ผมไปแข่งก็จะเป็น เป็น quest นี้เลยนะฮะ นี่แข่งเสร็จแล้วก็จะได้ รถคันที่อยู่ในรูปเลยนะ ก็คือมันจะเป็น F ร้อยห้าสิบหกล้อหรือเปล่า ลองมาลองไปดูนะ นี่คันนี้ก็เป็น จะเป็นตัว ร้อยห้าสิบ F F หนึ่งห้าศูนย์ที่เป็นหกล้อหรือเปล่า ดูดิ สวยมากแล้วนะ เนี่ย ชื่อในเกมก็จะเป็นตามนี้เลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะ ใครชอบลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ